ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมชาย Channel พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เราก็พาอีพ่อมางานปลงศพ อาจจะว่าปลงศพบ่งานอันญาตายเนาะอยู่สะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย เพราะเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เราก็ทางหลังแม่นงานเนาะ งานงานพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนะพี่น้องบรรยากาศ
แตงกินอยู่บ่มันต้มบอลให้หมู
อันเนาะพี่น้องก็เจ้ากำลังเตรียมไปเนาะช่วงนี้เนาะก็เจ้ากำลังเตรียมสิเอา ศพลงไปจูดเนาะพี่น้องเอ้ย
เจ้าจะไปใส่ ฮะ โอ้เอาเกิบ
แพง
ซอยกันไหมครับซอยกันไหม
เป็นอ่อนบ่เป็นอ่อนเด้อเบิ่งเด้อ
เจ้ากำลังทำการเอาสิขึ้นรถพี่น้องเอ้ย เสียวขึ้นรถ เสียวกลับไปที่ศพเนาะ เจ้ากำลังเตรียมมาช่วงนี้ สภาพบรรยากาศในงาน สภาพบรรยากาศในงาน สภาพบรรยากาศก็จะกำลังย่างออกมาเด้อเนาะ ออกมาจากหน้าปากประตูเรือน บ้านคนเนาะ นี่ก็ทางธรรมดาพี่น้อง ไปกับเช้านี่ก็ เป็นเช้าก็ได้เนาะ สภาพทางหลังเราเนาะพี่น้องเอ้ย แดดจัดเลย นี่มันมันย่างเราย่าง วัดเพิ่มอาศิลา ไอ้คือถนนเส้นใหญ่เลยเนาะ ของตัวเมืองสวรรค์เพิ่นกำลังมาพี่น้อง ว่ามาจากพี่ว่าว่าหยัง
พร อ่าหลังจากสว่างไปแล้วจะพอส่งกระแสส่งลาวในคณะเธอเราหนังลงเราถ่ายจะนำมาพร อ่าพร้อมด้วยคนนี้ดอกขอกราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์ดอกอ่าลงมาพิจารณาหาผ่าฟังสกุลเจ้าหน้าที่คณะเธอ เนาะ อ่าเป็นต้นการขอกราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์เนาะลงมาพิจารณาหาผ่าฟังสกุลขอนิมนต์ด้วยกัน ป้าไปฟังลงไปทางใดกาอ่าเมื่อหักทานต้นมือด้วยกันด้วยเรามีต้นมือเอาไปเรียงตามบันเทิงนะ อ่าขอบางท่านกามาเปิดอกเปิดใจจะพาไปตัวประเทศกับตัวเพื่อตัวไทยมาฉะนั้นเนาะจึงอ่าขอเรียนเชิญประธานได้ตักเมื่อหักทานต้นมืออ่าอยู่ตัวเองนะ
ฝนตกมาพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าคนกับเมื่อบ่เลย ฝนตกเนาะ ไฟน้อยโพดน้ำมัน มันคือกว้าง ถ้าเฮาเพ้อนี่ใช่เดียว โอ้แนวฝนตกเลยเนาะ บ่มักเลย เปียกพี่น้องเอ้ยเปียกเบิดเลย คนเมื่อเบิดแล้วเนาะ ตอนนี้คนเมื่อเบิดแล้ว
ไปน้ำจัวแม่กู
บ่ไหม้ตอนนั้นพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนตกแฮง เราพยายามถอกใส่เนาะ มันก็ไหม้แต่น้ำมัน
มันจะไฟกระบองเท่านั้นว่า
ไหม้แต่น้ำมัน พี่น้องเขาก็ได้ออกมาแล้วเนาะเขาออกมาแต่พวกละขี่รถโดยสารมาเปียกเบิดเลย คนกำลังเมื่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้นะผู้ใดที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดีสวัสดีครับไปก่อนนะพี่น้องเอ้ย